สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของเซลตงทนนี่จากนิสสัน KKT ขอนแก่นนะครับ คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือมื้อนี้นะครับผมวันที่ 9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 นะครับ ช่วงเวลาประมาณ5โมงครึ่งนะครับผมช่วงเวลานี้นะครับผมณจุดนี้อยู่ที่โชว์รูมนิสสัน KKT ขอนแก่น สาขาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นทางบิ๊กซีใหญ่ขอนแก่นเท่านี้เองนะครับผมที่ถนนมิตรภาพ ช่วงเวลาเลิกงานผู้คนสัญจรไปมานะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเซลโตคนนี้เบาๆระยะห่างนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับนิสสันนาวาร่าตัว E ตัว V ไม่ใช่ตัว E Caliber V นะครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะครับอาจจะอยู่ที่ 800,000 กับอีก9,000 บาทนะครับผม 809000 นะครับผมสำหรับ Caliber King Cab ตัว V ตัวนี้นะครับผม ตัวถัดมานะครับที่เซลต้นโทนี่อยากจะแนะนำพาให้รู้จักนั่นก็คือตัว นี่เลยครับ ข้างหน้าเรา ตัว Double Cab 4 ประตูนั่นเองนะครับผมสำหรับ Double Cab ตัวนี้นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 960,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับผม 965,000 บาท Caliber Double Cab Caliber Double Cab ตัว Caliber V เมื่อกี้เป็น King Cab V นะครับผม สีดำนะครับผมมาแบบหล่อล่ำ แล้วก็ถึกมากเลยนะครับผม นี่นั่นก็คือ2คันนะครับสำหรับคันต่อมาเป็นไฮไลท์ของเราเลยนั่นก็คือเป็นนาวาร่า Double Cab Pro 2X นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 999,000 นะครับผม สำหรับท่านใดสนใจนะครับ สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ที่เซลโต้งโทนี่จากนิสสัน KKT ของเราได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทร 062-039-6242 แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับสำหรับแอดไลน์ก็ที่ ID ไลน์ที่ 062-039-6242 สำหรับมือนี้เซลโต้งโทนี่จากนิสสัน KKT ขอนแก่นต้องขออำลาพาจากไปก่อนพบกันใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย